มาเจอหมูแดดเดียวเจ้านี้น่าสนใจนะครับ เขาขายอยู่บนรถพ่วงขายส้มตำด้วย สามพวงห้าสิบบาท อยู่นะ แม่ค้าเอาขายกี่โมง
แม่ค้าออกแปดโมงหกโมงถ้าเทศกาล
อ๋อ
น้ำมันเก่า
นี่นะครับ วิธีการทอดแบบไม่ให้ติดกระทะ ก็คือเราทอดในหม้อ
ไฟแรงๆต้องรอหม้อร้อนไฟแรงๆ
อ๋อ
เราจะไม่อมน้ำมันข้าวเหนียวไหม
อ่า ข้าวเหนียวขายไง
พอละสิบ
เอาข้าวเหนียวด้วย ห่อเดียวก็พอ แม่ค้านี่ก็จะคือวิ่งอยู่เส้น
อ่าหนูจะจอดประจำอยู่แล้วค่ะจอด
ตรงบริเวณไหน
เนี่ยค่ะจอดแค่นี้แหละ
อ๋อ จอดประจำอยู่ตรงนี้
จะจอดอยู่ประจำตรงนี้ค่ะถ้าเมืองมาถ้าติดลูกค้าก็จะเข้าในซอย
อ๋อ
ถ้าไม่ติดลูกค้าถ้าเมืองมาหนูก็จะวนไปหาลูกค้าประจำทางร้านนวด
เขาจะไม่ให้จอดประจำใช่ไหม
ก็ถ้าเทศกิจมาเราต้องหลบเขาอะค่ะ
ครับ
เทศกิจมาเราต้อง
แต่ผมดูแล้วแม่ค้าเขาก็จะไม่จอดเกะกะใครนะครับ เขาจะค่อยๆ ใครเรียกเขาก็จอดขายเนาะ
หนูจะอยู่ประจำโซนนี้อยู่แล้ว
ครับ
แข็งแรงด้วย
เขาต้องใช้ไฟแรงๆนะครับ ต้องรอให้น้ำมันเดือดๆ
ใช่ค่ะ ชิมดูก่อนอร่อยค่อยมาตามหาแม่ค้า
เขาจะขายครบเครื่องเลย มีส้มตำใช่ไหม
อ่านี่ค่ะส้มตำตำ
ไก่ย่าง
อาหารอีสานค่ะ
อาหารอีสานทั้งครบเลยเนาะ
แม่นจ้ะวันนี้ไก่เล็กหมดแล้ว ไก่ใหญ่
โอ้ถ้าทอดแบบนี้เขาจะไม่อมน้ำมันนะครับ
ได้ ถ้าเราทิ้งตอนน้ำมันยังไม่เดือดหมูจะไม่สุกวันละสองขวด
โอ้หอมมากเลย นี่มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย
แถมค่ะ ปกติจะมีปลาร้าสับ แต่วันนี้ปลาร้าไม่มี
ครับ
อ่า อีสานพาแซบค่ะ signature ของร้านโตศักดิ์สิทธิ์กับน้องไบค์ก็มารีวิวให้แล้ว
ไปเที่ยวหาดจอมเทียนมาอุดหนุนแม่ค้ากันได้นะ นี่นะครับ หมูพวง สามพวงห้าสิบอืม อืม เขาทอดดีนะ ทอดแบบฟูๆ ไม่เหนียว อืม อืม ข้าวเหนียวสิบบาท แถมน้ำจิ้มแจ่วมาให้ด้วย อืม อร่อยเลย หมูมันมีความฟู อืม อืม